สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการนักข่าวทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod เสียง PB ทั้ง VRZO และน้าค่อมนะครับ แต่โหลดได้แค่หนึ่งอันนะครับ แล้วเอาจะโหลดไหนนะครับ อันนี้ VRZO อันนี้น้าค่อม นะผมโหลดน้าค่อม นะโหลดไป ซึ่งผมก็ลงไปแล้วแต่ผมจะมาสอนนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคพอคุณโหลดเสร็จแล้วมันจะได้ไฟล์อย่างเงี้ยกดเข้าไปเลยไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ รอ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ โอเคน้าค่อมเงี้ยหรือจะโหลด VRZO ก็ได้โอเคคุณโหลดไปแล้วมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อะไรนะ อัน มันบอกว่าจริงๆมันเป็นของมันแต่มันดัดแปลงเป็นของ PB โอเคก็ดีใจไปตามๆกัน โอเคไปแล้วก็ กดไปที่ไฟล์ PB หาก่อนนี่ไง กดคลิกขวาที่ PB หรือ Point Blank นะครับแล้วก็กดนี่เลย เป็นไฟล์อย่างนี้คุณกดตรงนี้ครับ กดตรงแอป แล้วกดนี่เลย แพทหรือเปล่านั่นแหละกดไป แล้วคุณลากไฟล์อันนี้นะครับลากไฟล์ลงมาตรงนี้นะครับพอลากไฟล์เสร็จแล้วก็จะมีเสียงน้าค่อมหรือ VRZO นะครับ ก็เสร็จแล้วครับบ๊ายบาย